ครับสวัสดี FC ทุกคนทุกคนครับผมเนาะ วันนี้มาติดตามแนวทางปู่พระธาตุใหญ่ครับผมเนาะ ได้ยินข่าวว่าได้3ตัวแล้วพี่น้อง เนาะ ฝันตั้งแต่ต่องวดหลัง979ออกไปแล้วพี่น้องเด้อ ปู่นิมิตแล้วพี่น้อง รอติดตามไปพร้อมๆกัน จะได้ตัวไหนปู่จะเน้นตัวไหน เนาะงวดวันที่1 กุมภาพันธ์ เนาะไปติดตามรับชมรับฟัง พร้อมๆกัน
เลขออกเหมือนพระเด้เนาะ
ครับ
แม่นบ่
ครับผมเนาะ
วันเลขออกว่าหั่นหลังวันหลังเลขออกแม่นวันพระบ่
ซีแมนที่ครับผม ครับกรารนมัสการครับ
โอ้
สาธุเจริญพรทุกท่าน
วันนี้มาตามแนวทางปู่พระธาตุใหญ่เด้อพี่น้องเด้อ
ครับผม ครับผม แนวทางของปูมื้อนี้เนาะครับเนาะได้ยินคือว่าได้ยินปูว่าฝันแล้วว่า
รออยู่ดิ
ครับ
เนาะปู่
เพราะว่างวดว่าหันคือว่าบอกคักๆเถอะปู
ครับ
บอก คงสุดท้ายบอกให้ยังไง
โค้งสุดท้าย
โอ้
อืม
เห็นว่า บอกเบิดทุกคนเลยบอกปูบอกทั้งศาลาเลย
บอกให้สลาเลย
โอ้ยเสียดายว่าได้ออกช่องเนาะปูเนาะ อืม เรียบซี่เลยบ่ฮู้เลยบัดนี้
ออกคักออกแน่เนาะซั่นเนาะ
อืม
ออกแต่เก้าแต่เกียรติอยู่นี่ล่ะซั่น
โอ้ตัวเก่า
อืม
โอ
ตัว้อื่นออกบ่เป็นบ่ซั่นนี่
976ตาผุนเนาะตาก้อนบุญกฐินเนาะงวดน่ะเนาะ
ครับผมแม่นครับผมอืม
ให้ตัวนี้ให้คงวดเด้
อืม
ครับ
ผู้ให้คงวดตัวนี้
อืม
อืม
อื
แห่งว่าอยู่ฝาเครื่อง
ม
บ่ให้ทิ่มแม่นบ่ให้ทิ่ม
ดื่มบ่
อืม
อืม
คือบอกทุกงวดว่าบ่ให้ทิ่มเด้อเลข 7997 มันมีติด
อืมให้มีติดตลอด
อ้าว
ทุกงวด
ครับผม เอางวดนี้มีติดบ่ปูบัดนี้
วันนี้บ่มี
โอ้งวดนี้ไปแล้วครับ
อืม
ไปแล้วอาลาด
ไปแล้ว
บ่อยู่ดอก
<laughs> มันบ่ยังบ่ปู
บ่ยัง
โอ้
<laughs> อืม
บ่ต้องถามหามันบัดนี้
โอ
อืมผู้ใดมักกับผิดหวังซะพี่
้
ผิดหวังเลย
น้อง อืม
ผู้ใดรอถามหานี่ผิดหวังเลย
ผิดหวัง
สำหรับเลข
อ่า
ติดเจ็ดติดเก้าเนี่ย
เออ
มันสิบ่เอาหัวลงบ่ปู
<laughs> เอางวด
มีเก้าอยู่
อ่า
มีเก้าอยู่ในเลข
โอ้
มีเก้าอีกอยู่
นั่นหากบ่แม่น
อืม
มันหากบ่เป็นเลขสูงเป็นเก้าต่ำๆ
อ๋อ เก้าต่ำๆเอา FC ครับเก้าต่ำ
เอามาฟังนำกัน
อันนี้มันเป็นเลขกัน
สิต่ำซ้ำใด
เลขฝันเนี่ยเป็นเลขฝันเนี่ยบ่มีเก้า
โอ
ครับ
้
หมายถึงว่าหลัง
หลังเลขออกแล้วนะ
เลขออกเลย
อ่า
มื้อนั้นเลย
วันที่17นะเจ้าค่ะ
แม่น
เนี่ย
คืนวันที่17เลยฝัน
โอ้ยามขึ้นเลย
ฝันกลางคืนเลยหลัง6 ทุ่มมาล่ะ
ครับผม
หลัง6 ทุ่มมาเลยฝันเลย
ครับผม
ฝันแล้วก็หูเมื่อเลยเนี่ย
โอ้สะเดือดเลย
อืม
หูเมื่อเลยขึ้นมา นอนบ่หลับอีก
โอ
โอ้โต้
มันสิเป็นจังซี่ทุกเที่ย
ครับ
คันฝันแล้วสินอนบ่อยากหลับ
โอ้ ครับผม
อืม
ก็บ่หลับแล้วก็ลุกมาทำจิต
โอ
เออ
จน้ฮอดเวลาทำวัดก็ลุกไปทำวัด
ครับผม
ครับผม
ก็แกล้งซื่อๆ
โอ้คือเหมือนฝันต่องวด
อืม
ฝันว่าในฝันว่า
ได้พี่น้องเด้อ
มี <coughs> เพิ่นมนต์ไปกิจนิมนต์
ครับ อืม
ไปพ่อไปวัดของหลวงพ่อเจ้าคณะอำเภอว่าซั่น
ครับ
ครับผม
แต่ว่าในฝันน่ะพ่อพาเนี่ยเป็นเลขมงคลเนี่ย
อืม
คันฝันเกี่ยวกับเห็นพระเนี่ย เลขตัวนั้นจะเป็นเลขมงคลและจะเป็นเลขที่พลาดยากอยู่
อืม
พลาดยากแต่ว่ามันก็มีมันนั่นเพิ่นมานิมนต์ไปกิจนิมนต์ไปวัดอิหยังบ่วัดก็ได้ต้องเห็นพระอยู่
ครับ
เพิ่นมานิมนต์
มานิมนต์ไปบัดนี้เพิ่นเลยถวายซองเนาะ ถวายซองมาน่ะซองน่ะ
อืม อืม
ผม
ในซองน่ะ เปิดออกน่ะมีแบงค์พันน่ะ
โอ้
ล้อเก้าแบงค์พันไอ้ที่มีล้อเก้าน่ะแบงค์หนึ่ง
ครับผม
อืม
ลอตเตอรี่สองใบ
โอ้
นี่ล่ะค่อยว่าน่ะ
ลอตเตอรี่ไม่ใช่เนาะบัดนี้เนาะ
ลอตเตอรี่ในห้างน่ะมีสองใบ
มีสองใบ
โอ้ลอตเตอรี่ได้แบ่งพันอ่ะ
โอ้เขาเจ้าใส่ซอง
อยู่ในซองเดียวกัน
โอ
ครับ
้
เพิ่นใส่มากับซองปัจจัยน่ะ
ครับผม
อืม
ซองน่ะมันมีเงินพันเดียว
ครับผม
แต่ว่าเป็นเงินแบงค์พันล้อเก้า
อ้าว
ล้อเก้าเซเว่นตาน่ะ
โอ้ครับผม
ครับผม
บัดนี้เอาคือมีลอตเตอรี่นำซั่นมีสองใบลอตเตอรี่น่ะคู่หนึ่งแต่บ่หนีบใส่กันเด้
โอ้ โอ้
อยู่ไผอยู่มัน
แบ่งเขาเจ้าแยกบ่แม่น
แบ่ง เลขคนละเลขอีก
บ่แม่นชุดบ่แม่นเลขชุดว่าเถอะ
บ่เป็นสูตรเลขคนละเลข
<laughs> เออ
โอ้ ลอตเตอรี่สองใบในซอง
สองใบอันนี้สอง
อืม
กับแบงค์พัน
แบ่งพันหนึ่งใบ
อืม
แบ่งพันเอาล้อเก้า
ครับผม
ล้อเก้าที่เซเว่นน่ะ
ครับผม
เจ้าค่ะ
เบิ่งบ่ได้ดึงออกมาเด้เปิดซองแล้วมันเห็นเลย
สิเห็นเลย
เห็นเลย
โอ้
เห็นแล้วเราเป็นเลขตัวนี้ล่ะนะ
หึ
เนี่ยเป็นสีนี้เลยนะ
เอ้า
สามใบคนบัดนี้
อันตามสีเลย
เป็นตามสีเลย
ตามที่ปู่
แมนดึงออกมาน่ะมาวางไว้น่ะมันเราเป็นเห็นเป็นสี่ใบห้าใบพุ่นละ
เขียนไว้คือ
โอ้
แต่ว่าที่เห็นเลขเห็นสามใบ
เห็นสามใบ
เห็นสามใบ
อื
เลข
ครับผม
ม
เห็นสามใบ
เห็นแต่เลขเท่านี้
ค่ะ
อืม
ตัวใดละบัดนี้
ตัว
4 5 6
อัน
เลขแดงเลขเขียวเลขดำเนี่ยเห็นเฮียงกันอยู่
อืม
คือเลี้ยงกันเลย
ลอตเตอรี่หมดบ่ปู่นี่
หมดลอตเตอรี่หมดนี่
เอ้ามีสามใบบ่
มีสามใบ
โอ
แต่เอาอ้อกมานะสองใบมาวางแล้วเราเห็นเป็นสามใบ
โอ้อยู่ในซองปู่เห็นสอง
แม่นเอาวางนะมันเป็นเลี้ยงกันอยู่เลี้ยงกันคือยังเขาเนี่ยวางคือยังเพิ่นวางขายนะ
ครับ
เห็นเป็นสามใบ
อ
สามใบ
มันืต้องเป็นเลขตัวนี้ล่ะ
ม
โอ้ครับผม
สี่ห้าหกสามสี่ห้าห้า
เลขตัวนี้
อืม
ห้าสี่แต่ว่าที่คล้ายๆกันคือ54สิมีทุกอันเลย
อ่า
สิมีทุกแผ่น
แม่นมีถึงสามใบ54
อืม
แล้วก็กลับพร้อมเนาะ
กลับบ่เขาเจ้าค่ะโอ้มี 54
กลับเลยกลับพร้อมเนี่ย
อืม
มันกลับพร้อมเนี่ยเขาจะว่า
54พี่น้องที่มันชนกันนะ
มันเป็นเลขพี่กับน้อง4 5
เอ๊ะ แม่นปู่
โอ
6แล้วก็ 3 4 5 5 5 4นี่เป็นเลขตัวคล้ายๆว่าตัวดำนี่เป็นตัวมาเสริม
้ ค่ะ
โอ้ตัวดำตัวสุดท้ายเนี่ย
ตัวสุดท้ายเนี่ย
อืม
554
พอได้เห็นตัวนี้เห็นลอตเตอรี่แล้วกับหูเมียเลยเด้
โอ้
อืม
หูเมียแล้วก็บ่ได้นอนอีกเลยบ่หลับอีกเลย
สะเดิด คือปู่เงี่ยมซองเบิ่งมีใบพันแล้วก็ลอตเตอรี่สองใบ
แม่น แม่นบ่ได้แง้มปานใดเอาวางไว้พี่ล่ะ
ครับ
ไว้ต่ำๆพี่ล่ะ
ครับ
บ่ได้แง้มเลยเปิดเลย
อืม
เปิดออกมาบ้างเลย
เปิด
อืม
บ่แบ่งออกมาเด้เอาแตัวลอตเตอรี่ออกมา
ครับ
อืม
เอามาเบิ่งว่ามันเป็นเลขตัวใดล่ะ
ครับผม
ในความฝันน่ะเอามันเป็นเลขตัวใดลอตเตอรี่น่ะ
ครับ อื
อืม
เอาออกมาสองใบต้องเห็นวางเลยบัดวางแล้วเป็นสามใบ
ม
อ๋อ
เรียงกันอยู่
ครับ
โอ
แดงที่ครึ่งเลยเด้ตัวนี้
้
ตัวสีแดง
แดงจริงครึ่งเลย
มันก็แดงนี่แหละตามนี่แหละตามที่เห็นเนี่ย
ตามที่ปู่เขียนไว้เนี่ย
ตามเขียนเอาปากกาสีนี่คือมันเป็นสีนี่เลยเด้
สี
สีแดงนี่ 456พี่น้อง
สามใบน่ะคือใบเถิงน่ะเป็นตัวนี้
ครับ เออ
อืม
ใบกลางเป็นตัวนี้
อืม
ใบใต้นี่สีดำเนี่ย
อืม
ใบใต้
อืม
เออ
ตัวเลขในลอตเตอรี่เลย
แม่นตัวเลขลอตเตอรี่เป็นเลขตัวนี้
อืม
อืม
นะ
อืมพี่น้อง
ฝันตองว่าหั่นล่ะ
ครับ
ฝันหลังมือเลขออกหั่นรถวันที่17น่ะกลางคืนมาน่ะ
อืม โอ้
เพื่อจะให้สามตัวว่าปูหลอดนี่
หืม
สุดเทียมันเข้าสองตัวที่เจ้าค่ะ
ตัวแดงๆนี่สำคัญเลยดิ
แม่นแม่น
สุดเทียที่มาเอา
ท่านปู่เห็น
เนี่ย
นี่เป็น
ตัวแดงๆเนี่ยเขาว่าหมายไว้ตัวแดงนี่ล่ะ
ครับ อืม
45กับ56กับ5 46นี่ล่ะ
อืม
อืม
สี่ <laughs>
มันก็456เนาะ
เป็นเลขมาอย่างอยู่เนาะค่ะปู
ครับ
มายากอยู่
โอ้ บ่แน่เลย
แต่ว่าอันซุมนี้กับบ่มาจากเทียเลยโดนเลยเด้
อืม
อืม45นี่
แต่ว่าก็ลอยอยู่เด้
เอาเลขสามตัวนั้นมันเป็นเลขตัวเดียวกันเบิดเดะนี่
ตัวเดียวกันแหละมีแต่6
ตัวเดียวกันเลย
มี
มาแจม
เออ
4554
มีแต่6กับ3
ที่ซ้ำกัน
6กับ3มาแจม
นอกนั้นเป็นเลขตัวเดียวกันเบิด
สี่หาคือมีสุใบเลย
เออมี
มีสุใบเนี่ย
แม่น
อืม
4กับ5มีทั้ง3ใบ
สี่กับหามีทั้งสามใบเลย
มี 3ใบ
โอ้
ให้โชคต่องวด
พี่น้องเอ้ย
อันนี้คือฝันตรงวันเลย
เออ
เพราะว่า หลัง6 ทุ่มก็เป็นฝันเลย
อ่า
เป็นมือใหม่
หูเมียมาเป็นตีหนึ่งแล้ว
ปูเป็นมือใหม่แล้ว
อ่า
เปิดไฟสายเบิ่งนาฬิกาเป็นตีหนึ่ง
โอ
อืม้
ปูฝันแม่นเด้อพี่น้องเด้อ
อืม
แต่มันที่มันคือกันคือ 4554
45 54ล่ะคือกัน
อืม
เป็นเลขคือปูเลยบาดนี้เนาะ
มันอยู่นำกัน
อืม
ปู
เลขสามชุดนี่มี 4554เบิด
อืม อืม อื
แต่ว่าปูได้เอาไปเสี่ยงเราไป
ม
บ่แล้วเสียง
คือได้มานี่ยังอยู่ไว้ซะก่อน
ยังอยู่ไว้สิคนเขียน้ไว้สิ
โอ
บาดนี้ธูปนี่จุดมื้อใดปู่
อ่า
ทุบจุดมือหลังมือนั่นล่ะมือหลังฝันแล้วนะวันที่18น่ะ
อ๋อครับผม
อืม จุด
จุดวันที่18หั่นรถตอนเช้า
อืมหลังฝัน
หลังฝันเลยจุดเบิ่งว่ามันนี่คือกันบ่
อื
มันคือว่าคือกันคักแค่45นี่ติ
ม
ก็มีสีตัวเดียวบัดนี้
ก็มี4ตัวเดียว
อืม
อยู่ในธูป
ที่มาคือกัน
แม่น
อืม
อื
แต่ว่า 4นี่มาทั้งเบิดทั้งสามชุดเลยลอตเตอรี่
ม
มาสามสุด
อืม
ห้าก็มาเบิดทั้งสาม
อยู่หน้าอยู่กลางอยู่ท้ายเอา
อืม
ค่ะ
สีน่ะ
อืม
อยู่หน้าอยู่หลักร้อยอยู่หลักสิบ
เออ
อยู่หลักหน่วย
อืม
อืม
หน่วย 10 ร้อย
456 โอ้
เออ
554
เออ
354 บ่ 345
345
เมื่อพี่น้อง แนวทาง โอ้
แต่ว่าให้รอซะก่อนเด้
เจ้าค่ะ
ให้รอซะก่อน ปู่เพิ่นจะให้อยู่
ครับผม
เป็นไง
ปู่สังกัจจาย
โอ้
หลวงพ่อพระสังกัจจายนะ
เออ แม่นอยู่
เพิ่นจะให้
มื้อนั้นที่
เพิ่นว่าว่างหั่นน่ะเพิ่นบัง เพิ่นไปจุดธูป
ครับผม
มันเป็นเลข 567 เอ้า 567 ปู่คือบ่เฮ็ด 97
ครับผม
ปู่คือบังเนี่ยว่าซั่นเด้ ก็บังไว้ก่อนแน่ละเพิ่นว่า
เออ
โอ้
เอางวดนี้ งวดนี้ปู่สิให้
ครับ
หลวง เพิ่นเอิ้นหลวงพ่อเนาะ
ครับผม
หลวงพ่อสังกัจจาย งวดนี้เพิ่นสิให้ เพิ่นว่าสิให้ตรงเลยเพิ่นว่า
ให้ตรง
เออ แล้วก็รอมื้อเพิ่นให้จุดธูปเพิ่น
โอ้
โอ้
แต่ว่าบ่รู้มื้อเด้ แต่ว่าสิถ่ายรูปไว้อยู่
ครับผม
บ่รู้มื้อ เพราะว่าเพิ่นให้จุดมื้อใด ปู่สังกัจจายกำลังสร้างเพิ่น
ครับผม
ที่ว่ากำลัง
กำลังสร้างเพิ่นสิได้จัดงานเพิ่นวันที่ 24 เดือนกุมภา
ครับ
โอ้
ปริศนาบ่เนาะพี่น้อง บาดนี้มาอีกแล้ว 24 มีงานอีกแล้วพี่น้อง
24 เดือนกุมภา
บ่แม่น 14 กุมภาได้ไหม
24 24 กุมภา ที่จัดงานฉลองเพิ่นละ
ครับ
ของปู่สังกัจจาย
สวดสังกัจจาย แล้วก็พิธีปลุกเสกเหรียญหลวงปู่พระนาคปก คืนนั้นน่ะเบิดคืนเลย
มีเหรียญด้วยเหรอเจ้าคะ
เหรียญด้วย 999 เหรียญ
999 เหรียญ บูชา
มาอีกแล้ว
ท่านเปิด
พระเลยเปิดกำลังผลิตอยู่
แต่ว่ามี 999 เหรียญ
999 เหรียญ
โอ้ พี่น้อง
หน้าจอเด้อพี่น้องเด้อ
ครับ
จองไว้รอด
จะปลุกเสกวันที่ 24
24 กุมภาพันธ์ วันมาฆบูชา
โอ้
โอ้ เกี่ยวกับในเมืองปฏิทิน
วันมาฆบูชา
เป็นเอาบุญตัวนี้อาจารย์สวัย
เอาบุญ เอาบุญอีก
เอาบุญอีก
บุญแบบเดิม
ครับผม
ก็เคยคิดปลุกเสกเหรียญ
บุญใหญ่อีกบัดนี้
เป็นวัดมาฆะเนี่ย
เพิ่นจะได้นำปัจจัยมาสร้างห้องน้ำ
พระธาตุใหญ่ครับผม
กำลังเริ่มสิลงมือ
โอ้ มันห้องน้ำบ่เจ้าค่ะ
แม่นที่ห้อง